ผมใหม่นะครับเราไปสู่กัน
เฮดังๆหน่อยนะครับกับเหรียญทองนะครับ
ครับก็ ลงแข่งสิบคนนะครับเราก็ได้มาหกเหรียญนะครับหนึ่งทองหนึ่งเงินสี่ทองแดงนะครับก็ทางสมาคมก็พอใจแล้วก็ภูมิใจในนักกีฬาทุกๆคนจริงๆแล้วต้องเรียนว่าทั้งสิบคนนะฮะแม้แม้แต่คนที่ไม่ได้ไม่ได้เหรียญกลับมาเนี่ยแต่เขาก็เล่นเต็มที่ครับเราก็เห็นนะแล้วเราก็ภูมิใจแล้วเราก็หวังว่า คนที่ไม่ได้เหรียญไม่เสียใจนะพอได้ทำเต็มที่แล้วนะเรามาเป็นทีมคือทีมไทยแลนด์นะครับที่ไปสู้กับชาติอื่นๆเขานะครับแล้วเราก็ประสบความสำเร็จนะฮะก็เอ่อก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกคนรวมไปถึงทั้งโค้ชนะครับทั้ง head coach คือโค้ชเชนแล้วก็สตาฟโค้ชโค้ชคิมแล้วก็โค้ชไทยทุกๆคนนะฮะจากวันนี้ไปก็ต้องมองไปข้างหน้านะเพราะว่าโอลิมปิกก็ไม่ได้ไกลแล้วนะครับอีกปีเศษๆก็จะโอลิมปิกแล้วนะฮะ จากวันนี้ไปก็สำหรับนักกีฬาที่จะต้องไปเก็บคะแนนนะฮะก็จะต้อง รักษาตัวที่บาดเจ็บก็ต้องรักษาให้หายเช่นเล็กวันนี้เข่าเจ็บก็ต้องรักษาให้หายนะแล้ววันข้างหน้าก็ต้องไปเก็บคะแนนเพื่อที่จะ qualify ไปโอลิมปิกนะครับอีกไม่ถึงสองปีดีนะฮะก็จะได้เวลาโอลิมปิกแล้วนะฮะก็จะต้องเก็บคะแนนไปครับ
ในโอลิมปิกเนี่ยเรามองไว้ตั๋วหนูจะไปสักกี่ใบครับถ้าจะไป
ครับ วันนี้คงจะยังตอบยากนะเราก็ก็แน่นอนนะสูงสุดคือสี่ใบนะเราก็จะพยายามให้ได้มากที่สุดนะครับวันนี้เรามั่นใจว่าหนึ่งเนี่ยเรามีนะฮะก็คือเล็กนะครับ ยังมีโอกาสที่จะ qualify ใน ทางในทางทวีปเอเชียอีก สองใบนะครับซึ่งตอนนั้นจะ qualify ที่ไหนยังไม่ทราบนะก็หวังว่าเราจะได้มาอีกสองใบตรงนั้นนะแล้วนอกจากนั้นแล้วก็ถ้าโชคดีเก็บคะแนนได้แล้วมีนักกีฬาที่เก็บคะแนนเพิ่มได้นะครับแล้วแทรกเข้าไปได้อีกจะได้อีกหนึ่งใบก็จะเป็นเรื่องที่วิเศษนะก็ต้องพยายามนะฮะวันนี้มันไกลเกินไปที่จะคาดคะเนในตรงนั้นนะฮะแต่ว่าไม่ว่าจะยังไง เอ่อก็ต้องพยายามเต็มที่ครับแล้วก็อย่างที่เห็นว่าวันนี้นักกีฬาที่ลงแข่งก็สูงๆกันทั้งนั้นนะฮะทุกๆชาติที่มานะฉะนั้นวันข้างหน้านักกีฬาใหม่ๆที่จะเข้ามาก็คงจะต้องเน้นความสูงเป็นหลักนะครับส่วนนักกีฬาที่มีอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วนักกีฬาเราก็ไม่ได้ว่าเตี้ยนะอย่างสมมติว่าเล็กเนี่ยก็โอเคนะครับความสูงเขาก็ได้ในน้ำหนักเขานะแต่การฝึกซ้อมที่จะเตะศีรษะเพื่อที่จะทำคะแนนเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่จะต้องฝึกให้หนักไว้นะฮะแล้วก็เตรียมสู้กับคนที่สูงกว่าครับ
เหรียญทองที่ได้กลับมาความสำเร็จที่ได้กลับมาเนี่ยอยากจะขอบคุณใครบ้างครับสำหรับสมาคม
ครับก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งก็ได้สนับสนุนเรามาตลอดนะฮะกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแน่นอนอยู่เบื้องหลังกกทอีกที่หนึ่งนะครับทางกกทก็ได้ ช่วยเราเยอะนะครับเรื่องทั้งทั้งงบประมาณทั้งอะไรต่ออะไรนะแล้วก็แน่นอนสปอนเซอร์ใหญ่ของเราที่ไม่ใช่ ทางรัฐบาลก็คือทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับซึ่งทางธอสก็ได้ให้ความกรุณาเรามาหลายปีแล้วนะแล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ที่ทำให้เราทำงานได้มาถึงทุกวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นสปอนเซอร์หลักของเรานะฮะแล้วก็แน่นอนก็สิงห์คอร์ปอเรชั่นก็เป็นอีกกำลังสำคัญของเรานะฮะแล้วก็ยังมีเมืองไทยประกันชีวิตนะครับฟุตบอลไทยนะฮะ เอฟ พี ที ก็เป็นสปอนเซอร์ของเราด้วยนะฮะถ้าไม่ได้สปอนเซอร์เหล่านี้นะครับโดยเฉพาะสปอนเซอร์หลักๆเนี่ยนะฮะ เราไม่สามารถจะมาถึงตรงนี้ได้จริงๆก็อย่างที่เห็นว่าหลายๆประเทศเนี่ย เขาทุ่มมากนะฮะอิหร่านได้สามสี่เหรียญทองเนี่ยแต่ปีหนึ่งเขาลงทุนงบประมาณเป็นร้อยล้านนะครับ ไต้หวันหรือว่าไชนีสไทเปเนี่ยนะฮะก็ปีปีหนึ่งเขาลงทุนในเทควันโดเป็นร้อยล้านนะฮะเป็นร้อยร้อยเป็นรู้สึกว่าจะสองร้อยล้านเนี่ยเขาว่างบประมาณปีหนึ่งนะเพื่อที่จะสร้างนักกีฬาอะไรต่ออะไรสารพัดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราได้สปอนเซอร์ใหญ่ๆมาก็ช่วยเราได้เยอะนะฮะก็ต้องขอขอบคุณ
ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็รักษาตัวค่ะ แล้วก็รักษาการบาดเจ็บที่ได้จากการแข่งขัน แล้วก็พยายามกลับมาฝึกซ้อมพัฒนาฝีมือต่อไปค่ะ เพื่อให้ไปเข้าร่วมการแข่งขันในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งต่อไป แล้วก็พยายาม พัฒนาและแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองค่ะตรงนี้
มองในโอลิมปิกเนี่ยคิดว่าจะมีเหรียญไหมครับถ้าไปขนาดนี้มอง
ก็ทำเต็มที่สุดความสามารถค่ะ เรานักกีฬาทุกคนก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่เหรียญทองค่ะ ก็ต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ฝึกซ้อมกันต่อไปค่ะ
อาการบาดเจ็บจากนี้ไปเนี่ยจะรบกวนเรามากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ตอนนี้คือทั้งทางผู้ใหญ่แล้วก็ทางโค้ชก็สนับสนุนเรื่องการรักษาเป็นอย่างดีค่ะ ดูแล support ตลอดตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะรักษาให้หายขาดแล้วก็กลับมาฝึกซ้อมเต็มที่ค่ะ
ท้ายอยากให้ทุกคนติดตามผลงานเรายังไงบ้างเชียร์เราบ้าง
ค่ะก็อยากให้ติดตามพวกเรานักกีฬาไทยทุกคนนะคะ ที่เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ พวกเราทุกคนเป็นตัวแทนทีมชาติไทยค่ะ พวกเราก็จะตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็ไปแข่งขันเต็มที่สุดความสามารถ แล้วก็คว้าชัยชนะกลับมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนค่ะ
เย้หน่อยลูก เย้หน่อย